สวัสดีครับ นี่ครับจอดรอครับ จอดรอเทดินครับ มีแตนซิ่งก็มาครับ เดก้าโอตระกูลอิซูซุครับ2727ครับนี่320ล็อกกี้ก็มาครับ นี่มาดูฝั่งรถพ่วงบ้างครับ มีแต่คันสวยๆครับ อันนี้ โชคณัฐพลบ่นี่ ใช่ครับ โชคณัฐพลก็มาครับ สองพ่วงโอ้หลายพ่วงเลยครับ6ล้อด้วย รถพ่วงก็เยอะครับ นี่ครับนี่ โชคณัฐพล มีแต่รถหล่อๆเลยครับ ข้างหลังก็มีอีกครับนี่ นะครับอีก2พ่วง ฝั่งนู้นอีกประมาณ2พ่วงครับ6ล้อ1นี่ก็อูต่อเสริมชัยครับคันนี้ เดินออกก่อน โอ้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 เกือบขาด โอ้เดินผิดที่ครับ มีแต่ขี้ตมเลยครับ อู้คันนี้ไม่มีฝาท้ายครับนี่ขนอ้อยครับ อย่างเงาครับนี่ คันนี้หัว ปังตอครับ ทะ ครับ ยังสวยเลยครับ360ครับ แล้วก็รถแห่บุญหลายครับ อู้83เดี๋ยวเดินพาทัวร์ดูข้างในครับ ยับมอไซค์ก็มีครับนี่ นี่ครับ มีแต่คันสวยๆแรงๆเลยครับ เสียตั้มครับนี่ก็มาครับ นู่นนะครับ เสียเชนครับนี่จัดจ้านย่านสารคามครับเนี่ย ยังสวยครับคันนี้ พอรวมช่าง เนี่ยโอ้ พาเดินดูหมดนี่ก็ ขารากพอดีครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับ